ไม่มีใครฟังเพลงนายหรอก
ฮ่าฮ่า มันออกไปแล้วว่ะ
มันออกไปฟ้องแม่แล้วมั้งฮ่าฮ่า
กูมาแล้ว
ทุกคนหนี โอ้ชิบหาย
ตอนนี้น่าจะไม่มีใครเห็น เจ๊เอ๋ อา
เดี๋ยวก่อนบทที่เราคุยกันไม่ใช่อย่างนี้
ยุ่ง เห็นไหมมันหนีไปแล้ว โชคดีเราหนีได้ เจอสัตว์ที่หาตั้งนาน ไม่ไม่ไม่ จบแล้ว
ตังยายหายไป
สามีกำลังโวยวายเพราะแกกำลังโมโหที่ข้าวของกระจาย ใครแม่งไม่รู้เสือก